แต่บ่มีเขากินเด้อซื้อเขา
โดนเล็บปี
ดีแท้วะ
เขากระสอบ
โลไปต้องโหลดตรงไหน
แล้วคนนั้นเด้อนะ
ไป ไอ้เบิ้งนี่
แน่
ไปโหลดตรงไหน
ยังอันนั้นละบ่อะ
สิเอา
หาด่วน
แม่มาแม่หมูไตไปหลายบ่
อยู่บ่จักแหล้ว เทื่อมันคัดค่ามา
ไปว่ะ
มาบ่จะเฮ็ดหรอวะ
ยายเหย้าขายเลยได้หมื่นน่ะ
แล้ว เว้ายามยาก
เอามันขายล่ะ
แม่ยังขายข้าวเหนียวนำบ่ได้ขายข้าวเจียว
ตายไว้
บอกบอกแม่
นายซีนามสมมุติ
นอกขายเขากระสอบนี่นะ
แหวนกันเท่าไหร่ล่ะ
ยา
พันได้พันสี่
พันสี่
โอ้
อยู่อยู่โรงสีน่ะพันสี่ห้าสิบมันขายพันสี่ขายอยู่บ้าน
ย ไม่ ยังไงใจ
ร่างกายโดยใช้อา
ต้องกำลังจะเอา รถลุงไผ่ว่าพอดียายถูดมา
อี
ร่าง
วัน
ยังจะสอบ
เอ อ
เนี่ย
เออใช่
นาน
โอ้
เฮ็ด
เอ้ยส่วนบ่ได้ซื้อข้าวกินแต่หก
อีหยังจอย
ตายหลังเพลงเขาเลยเขาเพลงกัน
ให้เขาซื้อ
ว่าเปลี่ยนน่ะ
เขาฟันกัน
โอ้ มันยาวแต่มันจะผ่านมัน
โง่โง่โง่มาทางมาปัญญา
ยาวโอ้
ห้ามกันเลยจอย
ออกปัญญาออกปัญญาออกโง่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 ปัญญาออกปัญญาออก
บังบังแป้งแป้ง
ซื้อบ้านเลขที่ไฟใหม่นี่บ่
สม นายซีนามสมมุติ
ตั้งใจแล้วเขา
หกแปดนี่
ใช่ล่ะ
ไอเต้นี่
เด้
เท่าไหร่ก็
หกแปด
เออหกแปดซื้อมาสองวีคซ้อนแล้วมันบ่ทันออก
หมู่สี่บ้านตำบลพังเพ
สิมาออกบัดนี้บ่จัก
ทำร้ายร่างกายโดยใช้อาวุธมีดบริเวณทุ่งนาหลังบ้านเลขที่หนึ่ง
ซื้อบางที
บ่บอกบ้านเลขที่ จอยส่งเขาคู่เปิดจอย เดี๋ยวมันมีแบบจากมาแต่จะมัน
หลายมื้อแล้วบ่เนี่ย
หรือว่า มันจะเอาลง
บ้านได้จอย
วันที่เจ็ดพฤษภาคม
มันพังเกณฑ์พังเกณฑ์
เขาเจ้าเป็นหยัง
ฟันกันเขาแทงกัน
นะ
อ้าวอยู่ไส
หลายอยู่บ่
เจ้ามีฟันกันโบทำเพลง
เย่
ได้ยินแต่ข่าวทางอื่นแท้
พี่ดา
เอามาใช่ไหมใช่ไหม
อ่า
โอ้ยอด
แม่งเท่นกู
นี่นี่
นี่กัน
ยาผู้ใดที่พอกูมาบ่ง่ายนะคะ
กินเจ้า
มันส่งไปเลยอีหนุ่ม
วันชื่อ
มันยังมัน
พี่หน่อย
อันนี้เป็นหยังจะรบกวนบ่อันนี้
สวยไม่จริงอย่างนี้ครับน้องสวยสวย
ตาย คุณดูนี่ก็มีปีสูงๆที่เอาเอียนั่นนุ่งไปนั่นบ่
ไป บังเกมกันบังเกม
แม่น
ยืนเอิ้นพอกันอยู่โรงเรียนบ่มันเฮานี่
กัน ก็ครบหรือยัง
มันสูงแบบนั้นบ่
เราขอเล่นเกมระบายสีระบาย
มันอีหยังเก่าแล้วมันหูดีไปหน่อยแล้วเบิ่ง
บดมองนั่งดี
ตาเลยเล่นเลยเด้อ
แต่ว่าขอใส่มันสีอะไรสวย
ถ้าบักลาให้เซ็ตบักลาต้องเอามาเอื่อยเล่นใช่ป่ะ
ส่งมาโพด
คือเว้านำกันคือแท้ตกลงกัน
กัน
ตกลงกันได้อยู่บ่ล่ะฮะ คือเว้ากันคือแท้
ดูดกัน
ลุงตู่
ตกลงบ่
คุณอยากให้ใครเป็นนายกรัฐมนตรีมากที่สุดคนนี้ ลุงตู่
เอาลง
พิธา
อืม
อุ๊งอิ๊ง
โอ้ยมาเรื่องมาตอนในเก่าหมู่
อนุทิน
อันนั้นกู
ข้างล่างดิ กดข้างล่าง
มันสู้เลยเขามารวมดูหรอบ่ยังนี่